เห็ด
ขายาวบ่บ่
โอ
เอาลองเบิ่งพี่น้องอืด
้ยเห็ดปกตาคักๆฮาด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งขา
<laughs> ตีดอกมองนี้แกล้งอิ่มเลย
พี่น้อง
ยายงัด
อืด
โอ้ย
เบิ่ง
ขา
เห็ด
สามดอกนี่จ้ะ โอ้ย
เบิ่งพี่น้อง
โอ
อื้
ยนี่ยายดอกน้อย
อ เอาดอกน้อยก็นี
โอ้
่
ย
ปาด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 
มาลงไปเลย ใหญ่แฮง ใหญ่อีหลีเบิ่งนิ้วโป้ยายกับขาเห็ด
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ยทำไม
พี่น้อง
โอ้ยขา
เห็ด
โอ้ยงามเลยจ้ะ
เต็มตาพูนตาให้เขาละจ้า
อ่าเสานี่มา
มา
เบิ่งยายพอเห็ดจ้ะ
มามาพี่น้อง
โอ้ย
ปาดเบิ่งพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหมู่ใหญ่
ออกคักออกแน่ หมูใหญ่ดอกใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย
หมู่ใหญ่แต่ว่า แต่ว่าบ้านเนาะจ้ะยายเนาะ
บ้านจะล้างแตกเลยพี่น้องล้างแตกไม่เห่
โอ้ ย คือเป็นแนวนี้ยาย
แล้วแต่หมูเพิ่นแล้วแต่ดอกเพิ่น
แตกจังสิ
เบิ่งบ่โอ้
นี
ยดอกให่ญ่
เฮ็ดหมาลายบ่ล่ะ
ไล่มาไล่
ลายมาลายบ่แตกไว้หมดผุดๆเข้าไปในป่า
ล้างแตกไม่เห่เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะยายเนาะ
แต่ว่าดอกใหญ่ใหญ่ขาแข็งติดเลย เอ็ด
ฮะ
มาเฮา
ทักทายพ่อแม่พี่น้องค่ะพุ่น พุ่นเข้าไปพุ่นอีกโอ้ยหมูใหญ่หมูใหญ่ยาย
มาเฮา มีไฟก่อน
ปิดไฟก่อนยาย ค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมื้อนี้อีสานสะออนเด้เข้าป่าหาเห็ดที่เก่าเด้อจ้ะเวลาเก่าไม้เก่าเฮานี่ล่ะจ้ามันๆล่ะจ้านี่มาพี่น้องเก็บเห็ดนำกันจ้า ดอกใหญ่ๆหลังแตกนี่เฮ่เลยพี่น้องเอ้ยหมู่นี่เอ
ค่ะ ค่ะสวัสดี้ค่ะ
ย มามาเฮา
สวัสดีเสาร์ของวันที่สิบหกเนาะค่ะ
จ้ะ
สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มามื้อนี้วันที่สิบหกเฮาก็มาแล้วจ้ะ
มาละจ้า
มาเฮ็ดจ้ะ
<laughs>
<laughs> พิกัดเก่าพิกัดเดิมเนาะค่ะอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ มา ไม้เก่าไม้เดิมป่าเก่าป่าเดิมบ่ได้ไปไสเนาะยายเนาะ
มองเก่าๆนี่ละจ้า
ป่าเก่าเราบ้านเฮานี่แหละค่ะ
มามาเฮา
มา
เบิ่งดอกใหญ่ๆ
พอแล้วก็ งัดเลยจ้ะ
เบิ่งพี่น้อง
โอ้ยขา
เห็ด
แข็งดีเนาะ
นี่ดอกน้อยเพิ่น
เอ้า ขาไปใส่ตัวน่ะ
ขาเสีย
<laughs>
<laughs> อันนี้ขาเสีย อ่ะเฮา ต่อคนเด้อจ้ะไปพุ่นพูน
อ๋อ
นี่นี่
เบิ่ง หมู่นี้หมู่ใหญ่เนาะแต่ว่าบ้าน
ยังไงบ้าง
อ่ะเก็บไปนำเปิดไปนำนะยายเนาะ
แต่ว่าคุณครูแล้วแน่เห็นแล้วจ้ะ นี่เด้อใบใหม่คือสินะ
โอ้แต่แม่นหมู่บ้านก็บ่เห็นดอกยายใบไม้หนาแฮงเนาะ
จ้ะ ดอกเพิ่น
โอ้โหงามปานดอกไม้เลย
มาสิ
งามปานดอกไม้เลยเนาะยายเนาะ ดอกไม้ป่า
ดอกไม้ป่า ป่ารก
โอ้ย
ป่ากับป่าหกๆเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่
นี่ติล่ะดอกน้อยเพิ่นเห็นบ่ล่ะยาย
<laughs>
อืมงาม
อืม โอเค
ไปข้างหน้า
บ้านสะพังเลย
ไป
เป็นเป็น
ไปบ่
เป็นแดงน้ำ ใบไม้หนาๆ
ต้นไม้ลมใจ
<laughs> บ่บ้านบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยหกแห้ง แต่ ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง โอ้ย ต้นไม้ผุใส่เนาะยายเนาะ เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อ ไปไปเบิ่งภูมิไหม
ไปข้างหลัง อืม
มีบ่หัน
หา
มาข้างหลัง
เห็นภาษาภาษา โอ้
ภูบ่
โอ้สอง ดอกตู้ค่ะ พี่น้องดูคุณ
โอ้
ยาวไปยาวไป
ปานดอกไม้
<laughs>
จ้ะ
อ่ะมาฮะเลย
มาจิ้ม
จิ้ม
นะ
นี่อันนี้เท้าเลย
เท่า เฮ้ยได้อยู่ มันบ่ได้
ดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดออกห่างๆไป เดี๋ยวหานั้นปลาใหม่หกหก มา
ไปกัน โอ
โอ้ยคือ้มาดอกใหญ่ของมัน
ดอกใหญ่ ป๊าด
นี่จังดอกเลย
มีบ่ล่ะค่ะ
นี่จังดอก
เหยียบซะ
แต่ละหูหูหู โอ้ห่างๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นี่
ป๊าดดอกนี่ยาย ขาออกดีๆนะ
นี่มุงเพิ่น
อืม
เปิดหายังสี่ละพี่น้องเอ้ย
เอาใบใหม่ออกนะ
นี่ดอกนี่
ป๊าด
พี่ดอกหนึง นี่คักใหญ่เนี่ย
อืม งัดเบิ่งล่ะ ว่าแม่นเห็ด
ขายาวบ่
ว่าแม่นเห็ดปอกตาก เห็ด
ขายาวบ่บ่
โอ
เอาลองเบิ่งพี่น้องอืด
้เห็ดปวกตากคักๆป๊าด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งขา
<laughs> พู้น
ขาโผดขาโผด
ไปพู้นอีกดอกหนึ่งใหญ่คือกัน
มาต้นดอกนึงบักใหญ่คือกัน ได้ยังใหญ่แท้
ดอก ป๊าด
ดอกเดียวในโพน โพนหน่อย
สามดอกสี่ดอกมองนี้แกล้งอิ่มเลย
นี่เนาะเออ
ยายงัด โอ้ย
เบิ่ง
ขา
เห็ด
โอ้ย
ได้ได้ดอกใหญ่คักแท้พูนเป็นจุ่มอยู่พูนเออ
สามดอกนี่จ้ะ โอ้ย
เบิ่งพี่น้อง
โอ
อื้
ยนี่ยายดอกน้อย
อ เอาดอกน้อยก็นี
โอ่้ย
ปาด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 
มาลงไปเลย นี่แห้ง ไงอีหลีเบิ่งนิ้วโป้ยายก็ขาเห็ด
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ยถ้าแม่นบ่บ้านเหมือนเนาะยายเนาะ
จ้ะ
อืม โอ้ย
เบิ่ง
ปาด <laughs> จักสิว่าจังใดปาดอย่างเดียว
ไปต่อจ้า
ไป เคลียร์ถือ
บ่เห็นพี่น้องบ่เห็น
บ่แม่นหนูเหยียบบ่
สิแม่นได้ ไต่ใบใหม่
ไม่ไม้นะแฮง
โอ้ย
บ่เห็นดอกนี่ถ้าแม่นตุ้มก็แม่นบ่เห็นเนาะยายเนาะ
จ้ะอืม อืม
มามานี่
เอามาเด้อเดี๋ยวแป๊บนึง
ยายใส่ตาก่อน
เฮ็ดใส่ตาก่อน
ใส่
โอ้ยเบิ่งพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย
งาม อดซ่อน เฮ็ดสี่หาดอกนี่ล่ะ อ่ะไม่ไหมเอาไหมแม่บ่เห็น ตัวนี้ลูกมัน <laughs> ลูกก็ยังงามพุ่นเบิ่งขาหน่อยจิล่ะ มาเบิ่งยุงสุดท้ายของเฮ็ดโมนี่จ้ะ บ่น้อยคือกันเด้อเนาะยาย
จุ่มเลย
นี่ ดอกไงโมน
เบิ่งคึมเด้อพี่น้องเอ้ย หมุนเอา
หก
หกหก
ต้นไม้เพิ่นล้มลง
ต้นไม้ล้มทับ อืม
อืม หมดแล้วเนาะหมด ไปหาต่อจ้ะว่าแม่นหมดยาย
เบิ่งพี่น้อง แต่มันหมด้
โอ ยอยู่ในไตใบไม้
นี่เบิ่ง
เหยียบไปแล้วกับป้านั่น
อันนั้นถือไปแล้ว
อืม เหยียบ บ่เห็นเนาะ
แม่
มา ปวดเข่า โอ้ยสี่หาดอกนี่
ตุ่มๆเด้อจ้ะ
อืม
สุดท้าย
เกลือมันหนี <laughs> กำลังว่าอุ้มสุดท้ายพอดีเลยมือปัดมาถือพอดีเนาะยายเนาะ เกลือแม่นโอ้ยถ้าแม่นนั่นก็คือสีเทาทีมเนาะ
เอาทีมแล้วบ้าง
บ่มีคนมาเห็นมองนี่งามเลยเบิ่งเห็ดหมู่นี่ของเฮาจ้ะโอ้ยโอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆเลยเนาะยาย
จ้า
อ่ะเปิดเปิดเบิ่งจ้ะเบิ่งติล่ะหกซ้ำใดค่ะพี่ต้นไม้เป็นหลุมลงใส่
มีแต่ใบใหม่
เหลือนะแต่ขนาดเหลือในงามนะยายเนาะค่ะอย่างนี้เนาะ
อืมมาค่ะดอกนึง
อืมอืมยายพี่มาพี่อีกดอกหนึงยายโอ้ยค่ะงามคือกันหมู่นี่มีจักดอกยาย
หม้องนี้บ่หลายดอก
บ่หลายดอกจ้ะไปรัวๆเร็วๆเลยจ้ะโอ้ยคอหักแบบนี้โอ้ไปมีตูมบ่
<laughs> มีแต่บ้าน
นี่ นี่นี่นี่ตูมตรงนี้
แม่นบ่
แม่น
เปิด
อ่า
มาเฮา
เห็นบ่
จึ๊บ
โอ้ได้กำหนึ่งอยู่โหนี่
จ้ะต่อจ้า
ไปต่อจ้ะหมู่นี่ดอกรูดไว้เนาะยายเนาะ
เสียงคือมากัด
มึงมีหลายปานใด
เดี๋ยวมันตีนเจ้า
ฮะ
ดอกหนึง
โอ้ยนั่นบ่เห็นเด้อ
อืมแมวกัด
อืม
ตาปะนะฮะ
มื้อวานได้ตูม มื้อนี้ได้รุ่นยังนี่ <laughs>
กำลังบ้าน
กำลังพอดีวะ
จ้า
ยับไปไกลๆกันไปบ่ถึง
บ้าน บ้านแหน่ตุ้มแหน่เอายับมาให้ได้ ปลาพี่น้องโอ้ยเบิ่ง โอ้โห
อืม
เอาไปจังแม่นยังบ่กินนี่
โอ้ย
เบิ่ง
หั่นคอไปเบิดเลยเนาะ แม่งแล้ว
ยังบ่มากัดกิน
หก
ดอกโดดเบิด
อืม
ดอกแข็งอยู่ทางนี้ มีแนวมากัด
แม่น กิ้งกือก็บ่จักเนาะ กิ้งกือหอยทากว่านั่นล่ะ มาหั่นคอเพิ่น หั่นเอาแต่คอเนาะ <laughs> คอกับดอก
เอาขาเพิ่นเนาะขาเพิ่นแข็ง เอาเอาไว้ใส่
โอ้ยกัดจั่งใดกัดคักกัดแหน่แท้เนาะยาย นี่
ขาเพิ่น โอ้ฝนดอกมันเตี่ย
อืม
ดอกกับขาไป
คนละหม้อง
คนละหม่องละบอนพี่น้อง
นี่นี่เอาแน่ๆเอาบ่
ไป
หรือเอาไว้
ไป
นั่นแหละ โอ้มองตีนยาย
นี่ขา
อืม
เอาไว้ซะ
มาเอาดอกดี
เอาไว้ไปเสือคนตัวกันมัน นะ
กินเบิด
ตัวนี้เฮ็ดกินเฮ็ดเดียว
เห็ดดินบ่
บ่เฮ็ดกิน
ว้ายเห็ดกินล่ะ
สีขาว
<laughs> ดอกมันขาว
แต่เบิดเลย ยังมาหลีอยู่นี่อีกตัวนี้
เพิ่นหก ดึงก็บ่ขึ้น
<laughs>
เลิกแฮงค่ะ
งานใหม่
จ้ะ โอ้ งาม หมดแล้วเนาะ
มาแล้วจ้า
ไป ไปต่อจ้ะ โอ้นี่ค่ะ โอ้ย บ่หลายแต่ดอกงามเนาะยายเนาะ เป็นบางหมู่คือกันหมู่น้อยหมู่หลาย โอ้ใช่ค่ะ
โอ้โหจุ่มหนึ่ง
เปิดดอกดีๆนะยาย มา งัดเลยจ้ะ
จิ้ม
โอ้งาม บ่น้อยเด้อนี่ยายให้เราว่าน้อยเนาะ
น้อยอยู่
โอ้ยเห็ดหมู่หนึ่ง
เรียงแถว
โอ้ยพอดีเลย
จุ่มงามๆเลยจ้า
มื้อนี้ได้แต่ดอกไม้เนาะ <laughs> ดอกไม้ป่า
ดอกไม้ป่าเต็มตาเด้อพี่น้องเลย
โอ้ สี ส้ม สีแดง อืม
โอ้ยดอก
โอ้ ยขา ยามได้กระปุยแต่ขาเนี่ยล่ะ
<laughs> จ้าโอ้ยงาม
โอ้
ดอกใหญ่ๆ
ไป ต่อกันค่ะ
นี่ตัวโคนตาล่ะ
ตูม ตูมอยู่ใกล้ๆพุ่น ป้าใส่เบิ่งใหญ่
เต็มตาโคนตา พี่น้อง
ป้า ถุงยามเรานี่ก็บ่แม่นน้อยๆเด้นี่ <laughs> นี่ เม็ดเรา ไป เอาทางไหนมีน้ำในหม้องหั่น
มาเอาอย่างนี้
ดอกนี้ใบไม้ปกสีขาว
มาที่ต่อสามดอก
มองได้มีโพนเนาะ
ตัวมันอยู่มี
โพนหน่อยๆ
ดิน มันมือเลยมาเนี่ย
มันมือบ่
รัวๆรัวๆมันมือ
รัวๆแล้ว อ่ะต่อยาย
ไปต่อจ้ะ
มองนี้จักดอกยาย สี่ดอกจ้ะ หมู่น้อยหมู่ใหญ่
หา หาดอก
ห้าดอก ตัวนี้ออกชมพูแน่เนาะ
จ้ะ
ส้มอมชมพู <laughs> แล้วแต่หมู่เนาะค่ะหมู่ก็ดอกเข้มเข้ม โอ้ย ไป ต่ออีกต่ออีกยาวๆเลยค่ะหมู่นี้ อิหยังอ่ะ
ไม่มาหาดอกมันขาด
หืม โอ้ยเบิ่ง เบิ่งตายาย บ่แม่นตาแล้วนี่ใส่ใส่ถุงยามแล้วนี่ <laughs> ไป
หล่นตาแล้วพี่น้อง <laughs> ไปรอเฮารออีก จ้าสำหรับเฮ็ดมื้อนี้ก็หมานหมานพี่น้อง ดอกใหญ่ๆพูนตาคือเก่าละจ้า
มื้อนี้ออกป่าก่อนแจ้งเนาะค่ะ
จ้า
มีภารกิจไปแต่เช้าเนาะมื้อนี้ ค่ะ คลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเด้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแบบเร่งด่วนเนาะค่ะ <laughs> ก็บ่ได้ว่าก็บ่ได้มาเดึกแฮงเนาะยายเนาะ
จ้า
เข้าป่าก็ตีสี่นี่แหละค่ะวันนี้ก็สิตีห้ากว่าๆแล้วเนาะ สิได้ออกก่อนแจ้งค่ะโอ้ยยายเฮ็ดไหม ดอกเฮ็ดบ่นี่ <laughs> ใหญ่แฮงเบิ่งขาเพิ่น
จ้า เบิ่งพี่น้อง
โอ้ยขาเฮ็ดเบิ่งติล่ะค่ะ
เปิด
อืม อ่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะ ก็สิพามา หาเห็ดคือเก่าละจ้ะ